สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฮอร์โมนภาคสอง EP สี่ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่หมอกเดินมาเจอวินนั่งอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง หมอกก็เรียกวินและรีบเดินเข้าไปถามทันทีว่าเป็นยังไงบ้างวินก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟัง และทั้งคู่ก็พากันเดินเข้าไป พอเข้ามาในบ้านหมอก็บอกว่าเขาติดต่อวินไม่ได้เลย ทักแชทไปก็ไม่ตอบ จนเขาต้องมาถามพ่อวินถึงรู้ว่าวินไปอยู่ต่างประเทศ วินก็บอกว่าพ่อเขาส่งไปอยู่ต่างประเทศกับน้า อยู่ๆวินก็บอกว่าเขาจะทำเรื่องกลับไปเรียนแล้ว แล้วก็ถามถึงต้าว่าสบายดีไหม หมอก็บอกว่าต้าสบายดี วินก็นั่งคิดแล้วก็ถามหมอว่าต้ายังโกรธเขาอยู่หรือเปล่า ตัดมาที่แก๊งสาวๆที่บ้านดาว ทุกคนก็มานั่งดูดารากันอยู่ แล้วก็พากันกรี๊ดกร๊าดประหนึ่งว่าโลกจะแตก อยู่ๆดาวก็เต้นให้เพื่อนดู แล้วก็ชวนก้อยลุกขึ้นมาเต้นด้วยแถมทำท่าจะหอมกันอีก เพื่อนๆก็พากันเฮลั่นมาก แล้วดาวกับก้อยก็ทำท่าจะหอมแก้มดิว โดยมีแอลถ่ายคลิปไว้อีกด้วย ระหว่างนั้นเองแม่ก็มาเคาะประตูให้แก๊งดาวเบาๆเสียงกันหน่อย วันต่อมาพ่อวินก็มายัดเงินใต้โต๊ะเพื่อที่จะให้วินกลับมาเรียนอีกครั้ง พอวินเดินออกมาจากห้องผอ.ทุกคนในโรงเรียนก็พากันฮือฮาไปทั่ว อย่างกับดาราดังระดับโลก มาทางแก๊งดาวพวกเธอก็ดูคลิปที่ถ่ายเล่นกันเมื่อคืนอยู่ แอลก็ถามดาวว่าไล่หอมแก้มเพื่อนๆแบบนี้ไม่รู้สึกจึ๊กกระดือยบ้างหรอ ดาวก็บอกว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย แล้วก็เล่นกุ๊กกิ๊กกับก้อยด้วย ดิวเห็นแบบนั้นก็ฟินมาก บอกว่าเธอเชียร์ให้ทั้งสองคนเป็นแฟนกันจริงๆอยู่นะ ดาวก็แกล้งดิวชวนก้อยเล่นเกมจ้องตาถ้าใครหลบตาก่อนแพ้ แล้วทั้งคู่ก็เอาหน้ามาใกล้ๆกันจ้องตากัน แต่เป็นฝ่ายก้อยที่เผลอหลบตาเขินไปก่อน กลับมาที่วินเขาเดินเข้ามาในห้อง เพื่อนๆก็ต่างพากันส่งสายตาจับจ้องมาที่เขาคนเดียว เหมือนเป็นตัวประหลาดอะไรสักอย่าง พอมานั่งที่โต๊ะหมอก็บอกวินว่าไม่ต้องไปสนใจ ระหว่างนั้นเองตาก็เดินผ่านหน้าห้องมา หมอก็เรียกตา พอตาหันมาเจอวินก็สตันเหมือนกับวิญญาณหลุดออกจากร่างไปเลย แล้วตาก็เดินเข้ามาช้าๆเหมือนคนไม่มีวิญญาณ เดินมาที่โต๊ะวินปุ๊บวินก็ถามตาปั๊บว่ายังโกรธเขาอยู่หรอ เขาขอโทษกับทุกเรื่องที่เคยทำไว้ แต่ตาก็ถามกลับว่าหายไปไหนมา วินก็บอกว่าพ่อเขาส่งไปอยู่ต่างประเทศกับน้า ตาก็ถามว่าหนาวไหมทำเอาหมอกถึงกับงงเลยว่าถามอะไรของมัน วินก็งงๆตอบไปว่าหนาว พอวินตอบเสร็จตาก็บอกว่าเดี๋ยวมาคุยด้วยไปหาอะไรกินก่อน แล้วมันก็เดินออกไป หมอก็บอกวินว่าตามันเก๊ก ไม่ถึงสองวิตาก็รีบเดินกลับมานั่งแล้วก็ถามวินว่าเมื่อกี้ที่ว่าหนาวนี่หิมะตกไหมทำเอาวินกับหมอกถึงกับมองหน้ากันเลย แล้วก็ตอบไปว่ามีตกบ้าง ทันใดนั้นเองขวัญก็เดินมาที่หน้าห้อง แล้วก็สบตาเข้ากับวินแบบจังๆพอดี วินก็บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเขามา แล้วก็รีบเดินไปหาขวัญทันที วินบอกขวัญว่าเขาขอโทษ เขาเสียใจมากที่ทำให้ขวัญร้องไห้ เขาไม่ควรเอาความรู้สึกของขวัญไปเล่นแบบนั้น แต่เขาก็อยากให้ขวัญให้อภัย ขวัญก็บอกว่าถ้าวินรู้สึกผิดจริงๆ เขาก็ให้อภัย แต่เขาไม่สามารถเชื่อใจหรือไว้ใจวินตอนนี้ได้ เพราะมันไม่ง่ายที่จะให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม วินก็บอกว่าแค่นี้ก็ดีมากแล้ว พร้อมกับเดินเข้าห้องไป ตัดมาที่เต้ยกำลังยืนกรอกน้ำอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่ๆแก๊งขี้นินทามันก็เดินไปนินทาคนอื่นไปแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้การหนึ่งในสมาชิกแก๊งขี้นินทาจะดีกับเต้ยแล้วพอเดินผ่านแล้วก็โบกมือส่งยิ้มให้เต้ยเต้ยก็โบกมือตอบสักพักบักต้ามันก็โผล่มากรอกน้ำด้วยพร้อมกับถามว่าเต้ยเป็นยังไงบ้างเรื่องห้องคอมวันนั้นเต้ยก็บอกว่าเธอนอนไม่หลับเหมือนคนนอนไม่พอตาก็เล่นมุกว่าถ้านอนไม่พอก็ต้องซื้อที่นอนมาเพิ่มทำเอาเต้ยถึงกับงงแล้วก็หลุดขำเลยว่ามุกอะไรของมันภูที่ยืนแอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็เหมือนจะรู้สึกหึงรีบเดินเข้าไปกระชับพื้นที่ทันทีถามเต้ยว่ายังไม่ขึ้นเรียนอีกหรอแล้วก็ขอบคุณต้าที่ช่วยเต้ยวันนั้นตาก็บอกว่าไม่เป็นไรเป็นใครเห็นก็ต้องช่วยแล้วภูกับเต้ยก็คุยเล่นจูจีกันทำเอาต้าได้แต่มองแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวจนลืมไปว่าน้ำที่กรอกอยู่มันล้นออกมาแล้วเต้ยหันไปเห็นก็รีบบอกต้าทันทีว่าน้ำมันล้นแล้วพร้อมกับชวนต้าขึ้นเรียนภูก็ได้แต่ยืนมองตาละห้อยอยู่แบบนั้นมาทางฝั่งของแก๊งดาวเธอเห็นก้อยหลับอยู่ก็คิดแผนการชั่วร้ายที่จะแกล้งก้อยทันทีโดยเอาปากกาสีไปแต้มที่หน้าก้อยพอแต้มเสร็จก้อยก็รู้สึกตัวแล้วก็คิดที่จะแก้แค้นดาวทันทีแต่ก็ทำเอาเพื่อนๆแซวอีกแล้วดาวก็แกล้งเพื่อนกลับโดยการกอดคอก้อยแล้วก็ถามเพื่อนว่าอยากเล่นกับพี่ไหมน้องสาวระหว่างนั้นเองก็มีน้องม สี่มาขอก้อยกับดาวถ่ายรูปคู่ก้อยกับดาวก็งงๆยอมให้ถ่ายไปพอน้องคนนั้นเดินไปแอลก็บอกว่าก้อยกับดาวเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่รู้ตัวหรือยังแล้วดิวก็เอารูปทั้งสองคนไปลงเพจคู่จิ้นคู่รักไม่รอช้าดิวก็รีบเอาเพจให้ทั้งสองคนดูทันทีดาวบอกว่ารูปพวกเธอคนไลค์เยอะมากถ่ายให้เธออีกได้ไหมดิวที่ชอบคู่นี้อยู่แล้วก็รีบถ่ายให้อย่างไวตอนเลิกเรียนหนมปังก็มาร้องเพลง cover ที่บ้านต้าแบบคู่หูดูโอพร้อมกับอัดคลิปไว้ด้วยพอร้องเสร็จต้ากับหนมปังก็มานั่งดูคลิปกันเพื่อเตรียมอัพลง YouTube ต้าก็บอกหนมปังว่าร้องใช้ได้เลยหนมปังก็ดูไปแบบยิ้มไม่หุบต้าก็บอกว่าชมนิดชมหน่อยยิ้มใหญ่เลยนะแต่หนมปังก็บอกว่าเธอไม่ได้ยิ้มที่ต้าชมแต่เธอยิ้มเพราะต้าอยู่กับกีตาร์แล้วเท่ต่างหากได้ยินแบบนั้นทำเอาต้ามีความสุขมากๆพร้อมกับรีบอัพลง YouTube ทันทีตัดมาที่ดาวกับก้อยมาเดินห้างกันอยู่ๆดาวก็นิ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งเพราะเหมือนจะเห็นดินเดินมากับสาวคนใหม่ทำให้ดาวหัวร้อนมากรีบวิ่งหนีไปก้อยก็พยายามถามว่าดาวเป็นอะไรแต่ดาวก็บอกให้ก้อยอยู่เป็นเพื่อนเธอคืนนี้พร้อมกับร้องไห้ออกมาตอนมืดที่บ้านดาวเธอเอาแต่นั่งเศร้านั่งซึมก้อยก็พยายามจะถามว่าดาวโอเคไหมมีอะไรให้บอกเธอได้นะดาวก็ให้ก้อยสัญญากับเธอว่าถ้าเล่าแล้วก้อยจะไม่บอกใครก้อยก็ตอบตกลงหลังจากนั้นดาวก็เริ่มเล่าว่าวันที่วิ่งออกมาวันนี้เป็นเพราะว่าเธอเจอคนที่เคยคบเมื่อปีที่แล้วอยู่ๆมันก็หายไปเลยคืนสุดท้ายที่เจอกันมันปีนมาที่ห้องดาวคืนนั้นมันก็โซเดมาคอมเธอดาวบอกอีกว่าเธอต้องมากังวลว่าจะท้องหรือไม่ท้องแต่ดินมันก็เที่ยวกับสาวคนอื่นหน้าตาเฉยอยู่ๆดาวก็มีน้ำตาไหลออกมาก้อยก็พยายามให้กำลังใจดาวบอกว่าต่อไปนี้ดาวจะมีก้อยอยู่ข้างๆดาวไม่ต้องกลัวและดาวก็เอนมาซบก้อยอยู่ๆก้อยก็พยายามจะจูบดาวและทั้งคู่ก็จูบกันสิ้นสุดทางเพื่อนจริงๆแล้วเหมือนก้อยจะคิดอะไรได้ก็รีบดึงตัวเองออกมาทันที ดาวก็เข้าไปกอดก้อยแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่มาอยู่ด้วยพร้อมกับจับมือก้อยไว้แน่นมากตัดมาที่บักไผ่และสไปซ์ทั้งคู่ก็ยังมาติวกันอย่างขยันขันแข็งอยู่ๆก็มีหนุ่มหน้ามนคนอะไรก็ไม่รู้เดินเข้ามาทักสไปซ์ถามว่ามาที่นี่บ่อยเหรอพอดีเขามีธุระต้องไปต่อไว้วันหลังมานั่งกินกาแฟด้วยกันนะแล้วก็เดินจากไปทำเอาสไปซ์ถึงกับงงเลยบอกไผ่ว่าสงสัยเป็นแฟนคลับเธอเพราะเธอไม่รู้จักไม่ถึงสองนาทีพอดก็โทรหาสไปซ์อีกคนทำเอาไผ่ถึงกับ fail เลยนั่งฟังสไปซ์คุยกับผู้ชายคนอื่นอยู่แบบนั้นพอวางสายไผ่ก็ถามสไปซ์ว่าตั้งแต่ถ่ายปกหนังสือมีคนจีบเยอะแยะเลยดิสไปซ์ก็ไม่ค่อยจะหลงตัวเองสักเท่าไหร่ตอบไปว่าแน่นอนคนมันสวยเป็นธรรมดาแล้วก็ถามไผ่กลับว่าไม่หึงหรอไผ่ก็บอกไปว่าเขาจะหึงได้ยังไงไม่ได้เป็นอะไรกันพร้อมกับทำหน้าเศร้าๆสไปซ์ก็บอกว่าเธอแค่ล้อเล่นเองทำไมจริงจังไผ่ก็ถามต่ออีกว่าสไปซ์รู้สึกดีกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมรู้สึกไหมว่าอะไรอะไรกำลังจะดีขึ้นสไปซ์ก็บอกว่าเธอรู้สึกสิเธอจะมานั่งสอนไผ่แบบนี้ทุกวันทำไมถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรแล้วเธอก็ยังบอกต่ออีกว่าถ้าไผ่รู้สึกดีแบบนั้นจริงๆเราลองกลับมาคบกันดูไหมสัญญาได้ไหมถ้ากลับมาคบกันไผ่จะไม่ทำกับเธอแบบเดิมอีกแต่ไผ่ก็เงียบไปสักพักพร้อมกับตาที่แดงก่ำแล้วก็บอกว่าเขาสัญญาไม่ได้ทำเอาสไปซ์ถึงกับพูดไม่ถูกเลยแล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อนพอเดินออกมาจากร้านพอดก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจสไปซ์บอกว่าติวหนังสือให้เพื่อนแล้วอย่าลืมเผื่อแรงไว้อ่านของตัวเองด้วยนะว่างเมื่อไหร่บอกเขาเขาจะมาชวนใหม่ตัดมาที่บ้านเตยเธอกำลังดูคลิปของต้ากับขนมปังร้องเพลงอยู่แล้วก็ยิ้มตามไปด้วยเพราะความน่ารักของทั้งสองคนฟังจบก็รีบไปคอมเมนต์แซวต้าในเฟซทันทีมาทางด้านภูที่เห็นต้าและเตยกำลังคอมเมนต์เล่นกันอย่างสนุกสนานก็รู้สึกหึงขึ้นมาอีกแล้วอยู่ๆก็ไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมีคำว่าเพดานภูก็เลยรีบเอาคำนั้นไปค้นหาว่าคืออะไรแล้วก็พบว่ามันคือเพลงที่ต้าเคยแต่งให้เต้ยนั่นเองทำเอาภูถึงกับหัวเสียมากวันต่อมาที่โรงเรียนก้อยกับดาวก็มานั่งเล่นกุ๊กกิ๊กกันอีกแล้วอยู่ๆแอลกับดิวก็วิ่งเข้ามาบอกว่าก้อยกับดาวดังใหญ่แล้วรู้ตัวไหมพอน้องที่มาขอทั้งสองคนถ่ายรูปคือเจ้าของเพจจิ้นรักแถมยังลงรูปก้อยกับดาวเต็มไปหมดเลยด้วยแต่เหมือนว่าตอนนี้ดาวกับก้อยก็เริ่มกลัวแล้วเพราะกระแสมันแรงมากขึ้นคนเริ่มแซวกันเยอะจนดาวกับก้อยเริ่มไม่พอใจแล้วก็ลุกหนีไปตัดมาที่บักป๊อปตอนนี้มันเหลือตัวคนเดียวแล้วก็เลยเปลี่ยนรายการเป็นชื่อ I am Sauce แทนมันมาสัมภาษณ์เด็กๆในโรงเรียนถึงประเด็นของดาวกับก้อยที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ตัดมาที่ก้อยกับดาวเดินเข้าห้องเรียนมาก็เจอเพื่อนเปิดคลิปจิ้นของดาวกับก้อยจอเบลเลอร์เต็มหน้าห้องเลยทำให้ดาวโกรธมากรีบวิ่งไปปิดคอมทันทีแต่ยังไม่ทันได้ปิดครูก็เข้ามาพอดีแล้วก็ไล่ให้ทุกคนกลับไปนั่งที่ตอนนี้ความรู้สึกของดาวดูแย่ไปหมดเพราะว่ามีแต่คนแซวก้อยที่เห็นดาวเป็นแบบนี้เธอก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันตอนเลิกเรียนต้าหนมปังและออยก็มานั่งเล่นดูคลิปที่หนมปังร้องเพลงกันตอนนี้คนดูเยอะมากๆ สามพัน คนแล้วส่วนต้ามันก็พยายามโทรหาพี่จอมแบบสายไม่เลยพอพี่จอมรับสายต้าก็บอกว่าเขาอยากทำวงต่อแล้วก็จะหาสมาชิกใหม่แต่ขอใช้ชื่อวงซีสเคปได้ไหมเขาจะทำให้มันดีเหมือนเดิมพูดจบพี่จอมก็เงียบไป แล้วก็บอกว่าทำทั้งทีต้องให้ดีกว่าเดิมดิเอาไปทำเลยเต็มที่ทำเอาต้าดีใจมากความรู้สึกเหมือนแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวางสายไปหนมปังที่ฟังอยู่ข้างๆก็ดีใจกับต้าด้วยบอกว่าเธอมีเพื่อนคนนึงชื่อเลียวเอาไม้กองมาทุกวันเลยเดี๋ยวเธอไปถามให้เธอก็ยังบอกอีกว่าชอบเวลาที่เห็นต้าอยู่บนเวทีนะคนอะไรน่ารักจริงๆตัดมาที่ภูกับเตยทั้งสองคนกำลังจะไปหาอะไรกินกันอยู่ๆต้าก็โทรมาหาเตยคุยกันเฮฮาต้ามาอวดว่าคลิปเขาคนดู สามพัน วิวแล้วหลังจากนั้นก็วางสายไปภูก็ถามเตยทันทีว่าคุยอะไรกับต้าเตยก็บอกว่าต้าโทรมาอวดเรื่องคลิปภูก็ถามต่อว่าเตยอยู่กับภูทำไมต้องคุยกับต้าทำเอาเตยถึงกับงงตอบไปว่าต้าโทรมาเตยก็ต้องคุยสิแต่ภูเหมือนจะงี่เง่าบอกว่าเตยคุยกับต้าแล้วร่าเริงกว่าคุยกับเขาเตยก็บอกว่าภูคิดมากเกินไปแล้วแต่ภูบอกว่าจะไม่ให้เขาคิดมากได้ยังไงเพราะต้าเคยชอบเตยเตยก็พยายามบอกว่าตอนนี้ต้ามีแฟนแล้วแต่ภูก็ไม่ฟังยกทุกอย่างมาพูดเต็มไปหมดและเหมือนว่าภูเริ่มมีอารมณ์เถียงกันแรงมากขึ้นเตยก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรที่ทำแล้วภูสบายใจให้บอกเธอมาเลยภูก็บอกว่าให้เตยเลิกยุ่งกับต้าได้ไหมแต่เตยก็ตอบกลับไปว่าจะให้เธอเลิกยุ่งกับต้าเพราะการหึงงี่เง่าของภูเหรอเธอต้องเสียเพื่อนไปคนนึงเลยนะภูเห็นแก่ตัวไปไหมได้ยินแบบนั้นทำให้ภูจุกมากภูบอกเตยว่ารู้ไหมถ้ามีอะไรที่ทำให้เตยสบายใจเขาสามารถทำให้เตยได้ทุกอย่างเลยเตยก็บอกว่าถ้าเธอเป็นภูเธอจะเชื่อใจว่ามันไม่มีอะไรพูดจบเตยก็เดินหนีไปกลับมาที่บ้านเตยก็มานั่งเล่นกับเม่นแบบซึมๆความรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะแตกแล้วเธอก็มองไปที่แบตสำรองที่ภูเคยให้แล้วก็นึกถึงภูมองไปที่โทรศัพท์ก็ไม่เห็นภูโทรมาเธอก็เลยตัดสินใจโทรหาภูทันทีแต่ภูก็ไม่รับสายเธอเลยพอเลื่อนเฟซดูก็เห็นเพื่อนแท็กภูอยู่ที่ห้องนอนของวงโยนั่นเองตัดมาที่ห้องนอนของวงโยภูทีแล้วก็ผองเพื่อนกำลังดื่มเครื่องดื่มมึนเมากันอยู่เพื่อนๆก็ปลอบภูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีกันสักพักเพื่อนสองคนก็ขอตัวกลับก่อนเหลือให้ทีอยู่กับภูสองคนหลังจากนั้นภูก็เล่าระบายทุกอย่างถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทีฟังทีก็ได้แต่รับฟังแล้วก็บอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกภูนะภูก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับบอกว่าขอบคุณทีมากมีแต่ทีคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งเขาไปไหนและทั้งคู่ก็จูบกันตายแล้วอกอีแป้นจะแตกระหว่างนั้นเองเต้ยก็นั่งแท็กซี่มาหาภูที่หอวงโยพอเปิดประตูเข้าไปเต้ยก็ถึงกับช็อกเลยกวาดสายตามองไปรอบๆเห็นเสื้อผ้าที่ถอดอยู่และเห็นภูกับทีกำลังนอนแก้ผ้ากอดกันอยู่เตยถึงกับทำอะไรไม่ถูกรีบปิดประตูกลับบ้านไปทันทีคืนนั้นอยู่ๆทีก็ตื่นขึ้นมาแล้วนึกถึงเรื่องเก่าๆที่ภูเคยทำกับเขาแล้วก็พยายามจะตัดใจมาตลอดพอคิดได้ทีก็รีบแต่งตัวกลับบ้านทันทีวันต่อมาหลังเลิกเรียนที่ห้องซ้อมวงโยภูก็นั่งมองทีกำลังโดนครูด่าอยู่ข้างนอกห้องสักพักครูก็เดินเข้ามาบอกว่าพวกม หกใครจะลาออกก็รีบบอกมาเลยนะไม่ใช่มาบอกปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเลยแบบนี้แล้วทีก็ลาครูเดินออกไปภูเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามทีไปทันทีพอไปถึงก็ถามทีว่าลาออกทำไมทีก็บอกว่ายังจะมาถามเหตุผลกับเขาอีกเหรอภูบอกให้เขาตัดใจเขาก็ทำแล้วแต่ภูยังมาทำแบบนี้กับเขาอีกเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นทิชชู่เลยไม่มีค่าอะไร ทียังบอกอีกว่าทางเดียวที่จะไม่ให้เขารู้สึกแบบนี้อีกคือตัดภูออกจากชีวิตเขาสักทีแล้วทีก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ไหลเต็มหน้าไปหมดพร้อมกับเดินจากภูไปตัดมาที่ดาวและก้อยนั่งทำงานด้วยกันทุกคนในโรงเรียนก็นั่งแซวทั้งสองคนอยู่รอบๆไปหมดสักพักดิวก็เดินมาบอกว่าทั้งสองคนดังใหญ่แล้วแต่ดาวก็บอกให้ดิวเลิกแซวเพราะเธอเริ่มไม่สนุกแล้วแต่ดิวก็ยังไม่เลิกทำเอาดาวไม่พอใจแล้วก็เดินหนีไปก้อยก็รีบเดินตามไปตัดมาที่ห้องเรียนดนตรีทั้งก้อยและดาวกำลังเล่นดนตรีกันอยู่ดิวก็เอาอีกแล้วปั่นประสาทอีกแล้วบอกว่าทั้งสองคนไม่เหมาะกับดนตรีนี้หรอกเล่นฉิ่งดีกว่าแล้วก็เอาฉิ่งมาตีพร้อมกับบอกว่าฉิ่งฉับฉิ่งฉับพูดอยู่แบบนั้นไม่หยุดจนดาวถึงขั้นฟิวขาดเอาฉิ่งตีหัวดิวแล้วก็บอกว่าฉิ่งแม่แกสิโหดจริงๆการตีครั้งนั้นทำให้ดิวถึงกับขั้นหัวแตกเลยทีเดียวครูและเพื่อนๆก็รีบพาดิวไปทำแผลหลังจากนั้นครูนิพนธ์ก็เรียกผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายมาคุยกันแต่ดิวก็ไม่ยอมรับผิดจนครูประจำชั้นบอกว่าเขาเคยเห็นเพื่อนๆแซวดาวเป็นแฟนกับก้อยสงสัยดิวคงจะทำแบบนั้นเลยทำให้ดาวไม่พอใจแล้วก็โกรธที่เพื่อนล้อแม่ก็ถามดาวว่าเป็นแบบที่เขาว่าหรือเปล่าให้ตอบไปว่าเราชอบผู้หญิงหรือเปล่าดาวก็เอาแต่นั่งเงียบน้ำตาคลอเบ้าแบบนั้นสุดท้ายก็ตอบไปว่าเธอไม่ได้ชอบผู้หญิงทำเอาก้อยที่ยืนฟังอยู่ตรงนั้นเสียใจมากๆที่ดาวพูดไปแบบนั้นแล้วครูนิพนธ์ก็เคลียร์เรื่องนี้จบไปตัดมาที่ห้องน้ำดาวมาล้างหน้าก้อยก็เดินตามเข้ามาแต่ดาวก็จะชิ่งหนีบอกว่าแม่มารับแล้วก้อยก็ขวางไว้แล้วก็ถามดาวว่าทำไมถึงพูดออกไปแบบนั้นดาวก็บอกก้อยว่าถ้าก้อยอยู่ต่อหน้าทุกคนจะกล้าพูดหรอว่าชอบผู้หญิงพ่อแม่ก้อยรับได้หรอก้อยก็เดินเข้าไปจับมือดาวบอกว่างั้นตอนนี้ล่ะเราอยู่กันสองคนบอกเธอได้ไหมว่าดาวคิดอะไรอยู่ดาวก็ดึงมือออกพร้อมก็บอกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วก้อยก็ร้องไห้บอกว่าเธออยากคุยกับดาวอยากเจออยากคุยทุกวันสำหรับเธอแล้วดาวเป็นคนพิเศษมากนะบอกเธอได้ไหมว่าดาวคิดอะไรอยู่ดาวได้ยินแบบนั้นก็กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวพยายามผลักมือก้อยออกอีกครั้งก้อยก็บอกว่าสรุปที่ผ่านมาเธอคิดไปเองหมดเลยใช่ไหมดาวมาให้ความหวังเธอทำไมพูดจบก้อยก็เดินออกจากห้องน้ำไปแต่ดาวก็รีบวิ่งมากอดก้อยทันทีพร้อมกับบอกว่าอย่าให้พ่อแม่เธอรู้นะแล้วต่างฝ่ายก็ต่างร้องไห้กันหนักมากเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับฮอร์โมนภาคสองตอนที่สี่เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย